สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า Yay Yao ว่าสิมาตัดผมจ้ะตอนนี้ผมมันก็ยาวเกินไปแล้วเนาะ ยาวหลาย ยาวหลายเติบอยู่เนี่ย เรียกว่าสิตัดบัดนี้มันอันยาวแล้วมันก็โลนมันก็ร่วงไปเนาะ เนี่ย เรียกว่าสิตัดผมตัดเองซะให้มันแล้วไปร้านเขาเขากับตัดแพงฝรั่งตัดผมบ่งามพี่น้องเอ้ย ค่าตัด300 400โคนเป็นเงินไทย1,000กว่าบาทแต่ค่าตัดผมซื้อก็เลย Yay Yao มาอยู่นี่10ปี12ปีบ่เคยไปร้านตัดผมจักเทื่อสิ ตัดเอาเองทุกปีจ้ะ บ่ซั่นก็ไปกลับเมืองไทยเทื่อนึงเฮาก็จังไปตัดเทื่อนึงเนาะอันนี้มันก็ยาวเกินแล้วยาวหลายมันก็โลนมันก็ร่วงโลนไปเนาะเนี่ยหัวก็โอกผมก็งอกว่าตัดแล้วว่าสิอัน ย้อมว่าซั่น เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า Yay Yao สิเฮ็ดจั่งใด รวบผมมาทางหน้าเด้อพี่น้องหวีลง สิ รวบจังสิเลย รวบแล้วก็สิม้วนม้วนม้วนจ้ะ สิเอายาวส่ำใดก็ตัดซะนะ ยาวสิตัดออกประมาณส่ำนี้ สิตัดออกส่ำนี้จ้ะ เตรียมตัวจ้า ตัดผมเอง เอาส่ำนี้เลยจ้ะ หนีบเลยจ้ะบาดนี้นะ หนีบเลยว่าเขาสิเอาส่ำยาวส่ำใด ได้แล้วส่ำนี้ สั้นขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้องแต่ว่ามันก็สิไล่ๆแล้วยาวๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ยาวๆอยู่ นี่เด้ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะนี่ แต่ว่า Yay Yao สิเอาอีกรอบนึงก่อน มันยังยาวอยู่พี่น้องเอ้ย ได้เลยพี่น้อง เอาจังซี่เลย บัดนี้ก็ปล่อยบัดนี้ เบิ่งเด้อมันจะเป็นจั่งใด นี่ไง ยังยาวอยู่ แต่โอเคแหละจ้ะ ส่ำนี่นะ พอมัดได้จ้ะ ยาวหลายก็บ่เป็นท่า ถ้าผู้ใดอยากสั้นกว่านี้ก็ เฮาก็ตัดไปปลายมันออกนี่ ตัดตรงนี้ออก มันสิยาวแต่ช่วงนี้เนาะ เฮาก็มาเล็มๆๆ จากที่นี่นะ เล็ม เล็ม Yay Yao สิเฮ็ดจังซี่เลย หนีบลงไปเลยจ้ะนี่ ตัดผมอยู่เมืองฝรั่งบ่ต้องเสียดายผมจ้ะ เดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ เดี๋ยวมันก็ยาวกว่าเก่า อันนี้ก็สิเอาขึ้นทางนี้ เพราะว่ามือซ้ายตัดบ่เป็น ฮันเด้ จังซี่เลยจ้ะนี่ โอเคแล้วนี่ ถ้าอยากให้มันตรงๆ หรือว่ามันอันนั้นเฮาก็ตอนสระแล้วเฮาก็สิมาเล็มๆ เนาะ ได้แล้วจ้ะ เนี่ย บ่ต้องไปง้อร้านเขาเลยจ้ะนี่ ได้แล้ว ตัดผมสั้น สิเอาสั้นกว่านี้ก็หนีบขึ้นอีก แต่ว่าคันสิตัดตรงให้เอาทั้งหน้าเนาะ แต่ว่า Yay Yao ก็ได้มาแบบนี้ละ นี่ไง เอาผมเอาไปจังคิงพลาดเลยซ้ำพี่น้อง นี่ไง ตัดเรียบร้อย เป็นจังใดจ้ะ โอเคบ่เนาะ โอเคอยู่ <laughs> เดี๋ยวสระจังสิมาเล็มอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ ตัดผมด้วยตัวเองจ้า บ่ต้องไปง้อช่างง้อทางใดเลย เพราะช่างเมืองฝรั่งเขาก็บ่ได้ตัดงามส่ำเฮาซ้ำ นี่ แบบสะดวกแบบประหยัดเงินจ้ะ บ่ต้องไปง้อส่งง้อช่างยากยาก แบบประหยัดเงินเนาะค่ะเนาะ เฮาตัดแบบประหยัดเงิน แบบตัดด้วยตัวเองนะจ๊ะ How to cut your hair by yourself <laughs> ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็อยากยาวๆ แน่ แล้วก็ตัดออก เล็มๆ ออก เด้ ข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นแบบนี้ เจ้าบ่เห็น บ่รู้ว่าเป็นจังใด รำคาญเนาะค่ะ บ๊ายบาย